หากเรานั้นจะพูดถึงฮีโร่ที่ชั่วร้ายที่สุดในเกม LOL คงจะหนีไม่พ้น Hecarim ซึ่ง Hecarim ได้ทำเรื่องเลวร้ายมากมาย ทั้งใส่ร้ายหัวหน้าคนเก่าทำการสังหารหมู่ใน Blessed Isle ทำการทรยศคู่หมั้นของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดนั้นพูดได้เลยว่าเป็นเดรัจฉานอย่างสิ้นเชิง และเมื่อ Hecarim นั้นได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับแม่มดแห่งการทำลายล้างอย่างเลอบองแล้วนั้น เลอบองนั้นดูเป็นคนดีไปเลยอันนี้เราจะมาเล่าเรื่องวีรกรรมของทางเด Hecarim กันบ้างว่าเป็นอย่างไรในดินแดนตะวันออกที่ห่างไกลได้มีอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อว่าคามาวอซึ่งคามาวอนั้นก็เป็นบ้านเกิดของแชมเปี้ยนตัวหนึ่งนั่นก็คือเวียโกส่วน Hecarim นั้นเป็นรองหัวหน้าอัศวินที่มีชื่อเสียงที่สุดของอาณาจักรนั่นคือกองทัพเหล็ก Iron Order ในช่วงแรก Hecarim นั้นได้ต่อสู้ร่วมกับหัวหน้าในกองทัพคนเก่าในการขยายอาณาจักรและได้รับการชื่นชมอย่างมากและก็ได้รับยกย่องว่าเขานั่นแหละที่เป็นผู้เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้ารายถัดไปแต่หัวหน้าคนเก่าและผมกลับสังเกตเห็นว่า Hecarim นั้นมีความทะเยอทะยานไปอย่างมากแต่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สิ่งที่เขานั้นต้องการเขานั้นจึงไม่มีความคิดที่จะยกตำแหน่งให้แก่ Hecarim Hecarim นั้นเป็นผู้ที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมากเขานั้นรู้ทันความคิดของหัวหน้าคนเก่าแต่เขานั้นก็จะเลือกที่จะเก็บความแค้นไว้ในใจและรอโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นผู้นำและเมื่อโอกาสนั้นมาถึงในระหว่างที่พวกเขานั้นถูกศัตรูล้อมรอบพวกเขานั้นไม่สามารถติดต่อกับกองทัพหลักได้ Hecarim เห็นว่านี่เป็นโอกาสของเขาจึงได้ทำการละทิ้งหัวหน้าคนเก่าและหลบหนีไปทำให้หัวหน้าคนเก่านั้นได้ตายอย่างอนาถและเมื่อกลับมาถึงกองทัพ Hecarim นั้นก็ได้ถูกยกย่องให้กลายเป็นหัวหน้าคนใหม่โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ถึงความจริงหลังจากที่ Hecarim นั้นได้ขึ้นเป็นหัวหน้าเขานั้นก็ได้ถูกเรียกตัวกลับเมืองหลวงและที่นี่เองเขานั้นก็ได้พบกับทางคาลิสตาหลานสาวของเวียโกและเป็นผู้พิทักษ์ส่วนตัวของเวียโกอีกด้วยคาลิสตานั้นเป็นนักรบหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในอาณาจักรและก็ได้รับความไว้วางใจจากทางเวียโกเมื่อ Hecarim เห็นคาลิสตานั้นเขานั้นจึงคิดแผนการขึ้นมาในใจเพราะเวียโก้นั้นไม่มีทายาทหากเขานั้นได้แต่งงานกับหลานสาวของกษัตริย์แล้วล่ะก็เขานั้นอาจจะได้ครอบครองอาณาจักรในอนาคตแต่อย่างไรเสียก็ตามคาลิสตานั้นมีคนรักอยู่แล้วเขานั้นมีชื่อว่าเลดอสซึ่งเป็นนายทหารในกองทัพพวกเขานั้นได้รักกันและให้คำมั่นสัญญาและด้วยฐานะที่แตกต่างกันนี้เองคาลิสตานั้นย่อมไม่มีสิทธิ์เลือกคู่ชีวิตของตัวเองเวียโก้นั้นเห็นว่า Hecarim นั้นเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากในอาณาจักรจะได้ตอบรับคำขอแต่งงานของ Hecarim อย่างไม่ลังเลต่อมาเมื่อราชินีของเวียโก้ได้ถูกสังหารอาการบาดเจ็บสาหัสเวียโก้นั้นได้ทำการส่งคาลิสตาไปตามหาน้ำแห่งชีวิตซึ่งสามารถเรียกราชินีของเขานั้นกลับมาได้แต่เมื่อคาลิสตานั้นได้กลับมาถึงอาณาจักรก็ได้พบว่าราชินีนั้นเสียชีวิตไปแล้วคาลิสตานั้นได้ปฏิเสธที่จะบอกตำแหน่งของเกาะศักดิ์สิทธิ์ Blessed Isle ที่เธอนั้นไปเจอให้แก่ทางเวียโก้เพราะไม่ต้องการให้ผู้ใดนั้นเข้าไปทำลายมันเธอนั้นจึงได้ถูกเวียโก้นั้นกักขังในคุกและเมื่อ Hecarim รู้ว่าคาลิสตาได้ถูกขังเขานั้นก็ไม่ได้มีความปรารถนาที่ช่วยเหลือเธอแต่ Hecarim นั้นกลับคิดถึงสมบัติที่อยู่บนเกาะศักดิ์สิทธิ์นั้นแทนเขานั้นจึงได้ไปหลอกให้ทางคาลิสตานั้นบอกตำแหน่งเกาะให้แก่เขาและเมื่อเวียโก้นั้นได้ไปที่เกาะ Blessed Isle เพื่อฟื้นคืนชีพให้แก่ราชินีของเขาแต่มันนั้นก็กลับล้มเหลว Hecarim นั้นจึงได้ทำการเริ่มต้นสังหารผู้คนบนเกาะโดยอ้างว่าทำไปเพื่อองค์ราชาซึ่งคาลิสตานั้นก็ไม่อาจทนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้เธอนั้นจึงพยายามที่ทำการหยุด Hecarim แต่ก็ได้ถูก Hecarim นั้นแทงจากด้านหลังแต่ในขณะเดียวกันทางเลดอสคนรักของเธอนั้นก็พยายามที่จะช่วยเธอทำให้เขานั้นได้ถูกฆ่าเช่นกันและไม่นานหลังจากนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์คำสาปแห่งการล่มสลาย Ruination ก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา Hecarim และกองทัพของเขานั้นได้กลายเป็นวิญญาณต้องสาปและติดอยู่ในเกาะ Blessed Isle ที่ในภายหลังจะถูกเรียกว่า Shadow Isle และนี่ก็คือเรื่องราวของ Hecarim ฮีโร่ที่ชั่วร้ายมากที่สุดในเกม LOL
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
We'll tak a cup of kindness yet for auld lang syne.